ตั้งกล้องเบิ่งอันหิมะเริ่มน่ะละลายเนาะค่ะเนาะเป็นหยดน้ำ เป็นหยดน้ำจริงๆเพราะว่าแดดออก กับแดดออกประมาณสัก 10กว่านาทีนึงเลยค่ะแป๊บเดียวนึงก็เริ่มน้ำแข็งก็เริ่มน่ะละลายละ อันหิมะนะคะหิมะบ่แม่นอันหิมะเนาะค่ะเนาะบ่แม่นน้ำแข็ง หิมะค่ะหิมะก็ต่างหากน้ำแข็งก็ต่างหากเนาะค่ะเนาะ เอาเอ้ยตั้งกล้องไว้ให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเอ้ยน่ะไปเอาอันผ้าพันคอซะก่อน เพราะว่ามันอยากหนาวอยู่ว่าน่ะอัดกัน กินกาแฟกันอีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ หรือไม่ก็คุยกันนั่งตากแดดว่าซั่นเถอะไป แต่ว่าก็ต้องไปเอาอันที่มันอบอุ่นแด่จักหน่อยมันน่ะเป็นไข้เนาะค่ะเพราะว่ามันเย็น อากาศเย็นเด้อค่ะอากาศเย็นเย็น อ่ะเบิ่งไปแบบสบายๆเนาะค่ะเนาะธรรมชาติอยู่นำสวนหลังเฮือนเด้อค่ะเด้อ หลังเฮือนอัน เอ้ย Tutaphafan อยู่ทางอันแถวยุโรปค่ะเมืองประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อจ้ะเด้อ อ่ะเดี๋ยวเจอกันค่ะ